เนี่ยพี่น้องมันก็กินแน่บ่กินแน่นี่หญ้ามันหลายมันก็กินนะครับพี่น้อง นี่คันหญ้าคือมันบ่ค่อยกินนะพี่น้องเนาะ หญ้ามันหลายมันแห้งสิ นะครับ มันก็บ่มักพี่น้องครับ เหลือบักหลายนึงนะครับนี่พ่อพันธุ์ พาพี่พาน้องเอาเปิดไฟให้น้องงัวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผุนนะผมก็นะครับมีทั้งงัวพันธุ์และก็งัวบ้านนะครับ มืดฝนมากเลยพี่น้องเอ้ยนะครับเดี๋ยวเรามาเอาน้ำให้งัวกันนะพี่น้องเนาะเอานี่ ระบบน้ำก็เป็น ใส่กระคุครับยังบ่ทันได้เฮ็ดดีเนาะ ยังบ่อยู่โตหากะเลี้ยงได้ปีกว่าๆที่2 ปีแล้วนะพี่น้องนี่ ก็อันห้างมันก็เอาอันมาตัดเอานะพี่น้องเนาะเอาอัน ถังนะครับล่างนะครับแช่น้ำไว้อาทิตย์หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเปิดน้ำ หลังจากตัดแล้วก็เอาน้ำทิ่มไว้นะครับเอาแฟบห้วยไว้แล้วก็ เปิดน้ำใส่นะครับมันเต็มนะฮะแล้วทิ่มไว้อาทิตย์หนึ่งจะเอามาสามารถใส่ให้งัวกินใส่กากน้ำตาลใส่หญ้าใส่ ฟางให้งัวกินได้นะครับเพราะว่า บ่รู้ว่าถังเขานี่ใส่